สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่งที่อร่อยมากๆนะครับหลายคนรู้แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับแต่เจ้านี้ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับแต่ทำออกมาได้อร่อยไม่แพ้ร้านข้าวมันไก่ระดับตำนานหลายๆร้านเลยนี่คือร้านอาร์ตข้าวมันไก่จ๋าอยู่ที่อยุธยานะครับเป็นข้าวมันไก่นะครับที่มีทั้งสไตล์ไทยและสิงคโปร์ครับไก่ชิ้นหนานุ่มตับเนี่ยนุ่มอร่อยเหมือนฟัวกราเลยครับข้าวหอมนุ่มเรียงเม็ดสวยแล้วก็มีน้ำจิ้มหลากหลายนะครับทั้งน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวพริกกระเทียมแซ่บๆแบบไทยแล้วก็มีน้ำจิ้มแบบสไตล์สิงคโปร์ด้วยครับเมนูของที่ร้านอาร์ตข้าวมันไก่ก็ตามนี้เลยนะครับข้าวมันไก่เริ่มต้นจานละหกสิบบาทแล้วก็มีข้อไก่ตับไก่นะฮะที่นี่จะไม่มีเลือดไก่แล้วก็จะมีชุดข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับมีทั้งชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ในชุดก็จะมีไก่ข้าวแล้วก็น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มนะครับได้เวลาชิมแล้วครับเริ่มจากข้าวก่อนเลยข้าวเปล่าๆเพียวๆนี่แหละมันจะมีอโรมาของขิงกระเทียมแล้วก็ความหอมละมุนของตัวข้าวครับส่วนรสสัมผัสคือเป็นข้าวมันไก่ที่นุ่มร่วนพอดีไม่มันมากเกินไปมันละมุนไปหมดเลยนะครับต่อมาเป็นไก่ครับไก่เขาจะหั่นชิ้นหนาไม่ตบอยู่แล้วนะครับตัวไก่เนี่ยมันจะมีความนุ่มเด้งแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อไก่มันจะหนึบๆนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยคือตัวนี้ครับตับไก่ที่เขาบอกว่าหมดก่อนเพื่อนเลยนะครับถ้าจะมากินตับอย่ามาเกินเก้าโมงนะคือมันนุ่มละลายเหมือนฟัวกราเลยครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยข้าวมันไก่ทอดก็ดีนะครับไก่เขากรอบนอกนุ่มในจริงๆราดน้ำจิ้มไก่หวานๆเผ็ดๆกินกับข้าวมันแล้วลงตัวครับแล้วก็จะมีไก่อบนะครับความอร่อยอยู่ที่หนังมันจะเกรียมๆนิดนึงแล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นกินกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่าลืมซดน้ำซุปตามด้วยนะครับน้ำซุปไก่ร้อนๆกลมกล่อมจากกระดูกไก่วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ